พบมิติใหม่แห่งการนอนครับที่นี่มีให้นอนด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวัยรุ่นหนีเที่ยวช่วงนี้ก็ออกคลิปช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีสถานการณ์ที่น่าให้ติดตามนะผมติดตามทุกวันเลยนะครับก็เลยไม่มีกระจิตกระใจจะทำคลิปก็ยังเอาใจช่วยทหารหาญของเราอยู่นะครับ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่สามของการเดินทางนะครับหลังจากแห้วน้ำตกก้อหลวงนะครับเราก็เลยตั้งใจว่าจะไปน้ำตกคลองน้ำไหลเพื่อนๆหลายคนคงอาจยังไม่เคยได้ยินชื่อนะครับน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานระยะทางจากอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับไปน้ำตกคลองน้ำไหลเนี่ยโดยประมาณก็สองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร ช่วงนี้นะครับเราก็วิ่งอยู่บนถนนสายหนึ่งศูนย์หกเพื่อเข้าอำเภอเถินนะครับถึงอำเภอเถินเราก็จะทานข้าวกันก่อนแล้วก็จะวิ่งกันยาวๆเลยนะคาดว่านะครับจะไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยก็ต้องใช้เวลาถึง สี่ ห้า ชั่วโมงเลยแหละ พอเลี้ยวขวาเข้าถนนสายหมายเลขหนึ่งนะครับโอ้โหก้อนเมฆดำมาเลยนะที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยอาจจะช้ากว่านั้นอีกเรื่องฝนนะไม่กลัวครับกลัวเรื่องลื่นอย่างเดียว จอดหลบฝนนะมันตกปล่อยๆอย่างเงี้ยเมื่อกี้ขี่หนีมาแล้วนะ แล้วมันก็ตามมาทัน พบมิติใหม่แห่งการนอนครับ ที่นี่มีให้นอนด้วยนะถ้าง่วงก็มาเช่านอนได้เลยนะ เนี่ยถูกหลักเลยละ ถ้าขี่ง่วงขับง่วงก็จอดนอนที่นี่ได้เดี๋ยวผมลองถามดูนะครับว่าราคาเขาคิดยังไง เขาเช่านอนยังไงพี่
ไหน
เนี่ยเนี่ยตรง
ที่เป็นจริงๆเตียงเนี่ย
ตรงที่ อ่าอ่า
มันก็ไม่ได้เชิงเช่านะคือว่ารถเขามาเล่ขายของเขามาจอดพักไง
อ๋อถ้าสมมุติคนขับรถมาง่วงๆก็ขอนอนได้
ได้กลางวันก็พวกสิบล้อมาจอดแล้วก็มานอนกันแต่กลางคืนนี่จะเป็นรถพวกเล่ขายของ
อ๋อ อืมอืมอืมขอบคุณครับครับเขาบอกว่าให้นอนฟรีนะแต่ส่วน ที่มีของเนี่ยก็จะเป็นรถเล่นะครับเขามาจองที่ไว้แต่เพื่อนๆถ้าง่วงก็มานอนได้นะกลางวันนะฮะเขาไม่ได้คิดตังค์ด้วยถ้าขาล่องลงนะครับปั๊มจะติดอยู่กับอ่า ปตท.อันนี้จะเข้า น่าจะเข้าตากอีกสักประมาณยี่สิบกว่ากิโลได้
เห็ดอยู่แถวนี้เลยเหรอคะ
โอ้นี่ต้นขาเนี่ยเยอะแยะเลย
เดี๋ยวนี้หายหมดแล้ว
แล้วตรงนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรอะคะ
ผมมาไม่ทันอันนี้แต่ก่อนเขาว่าเป็นปตทนะ
อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ
อ๋อ
อ่าดั้งเดิมมันเป็นปตท
ตะกี้เติมไปน้ำมันไปเท่าไหร่สองร้อยหกสิบ
สองร้อยเก้าสิบ
อ่าสองร้อยเก้าสิบ ลืมไม่ได้ถ่าย
เอาบิลมาด้วย
โอเค เออลืมบอกเพื่อนๆไปเลยนะครับเขาเรียกว่าปั๊มบางจากสาขาวังหมันนะเรื่องขับขี่รถแล้วง่วงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับเพราะว่าช่วงที่ผมออกทริปกับพี่น้องบ่อยๆเนี่ยมันจะง่วงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยแหละกินข้าวเสร็จนะหลังจากนั้นครับบ่ายสองบ่ายสามก็ง่วงอีกยังไงเพื่อนๆถ้าไม่ไหวจริงๆก็มาแวะนอนได้นะครับ จากปั๊มบางจากนะครับที่เราจอดเติมน้ำมันกันนะมันก็เหลือระยะทางอีกหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรเนี่ยแหละแล้วก็จะถึงที่คลองน้ำไหลก็ลืมบอกเพื่อนๆไปเลยนะครับว่าวันนี้ผมเติมน้ำมันหนึ่งครั้งนะครับด้วยระยะทางนะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรราคาน้ำมันนะครับก็อยู่ที่สองร้อยแปด สองเอ้ยไม่ใช่ดิสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเต็มถังความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับก็ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจอฝนนะครับก็ สองสาม รอบหลังจากนั้นครับก็ไม่มีฝนแล้วนะมีแต่แดดอย่างเดียวเลยช่วงนี้เราก็ถึงตัวเมืองตากแล้วนะส่วนมากเราพอมาถึงตัวเมืองตากเนี่ยผมก็จะเลือกถนนสายหนึ่งศูนย์สี่เนี่ยแหละเพราะว่าไม่อยากขับถนนหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันร้อนเราก็อยากจะมาแบบอย่างน้อยก็มันมีป่าก็ยังให้เราสบายใจหน่อยเวลาขับขี่ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับก็จะรู้ว่าผมเนี่ยผ่านเส้นนี้เนี่ยหลายรอบมากแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะครับผมขอเลือกถนนสายหนึ่งดีกว่าตรงนี้มันค่อนข้างดูวังเวงนะมืดแล้วไม่มีแสงไฟด้วยนะครับ ถ้ามาเส้นนี้นะครับก็ต้องเจอสะพานวุฒิกุลนะครับสร้างเมื่อปีพศสองสี่แปดศูนย์นะครับทรงสะพานนะครับจะมีรูปแบบคันศรคว่ำเมื่อก่อนนะครับถนนสายหนึ่งศูนย์สี่เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าไงอะถนนพหลโยธินสายเก่าเมื่อก่อนจะใช้สัญจรเป็นเมนหลักนะครับก่อนที่มันจะมีถนนสายหมายเลขหนึ่งที่เป็นทางหลวงปัจจุบันนี้นะครับสุดถนนสายหนึ่งศูนย์สี่นะครับมันก็ไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะฮะเราก็ขี่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับจนเจอแยกถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับจะเข้าตัวเมืองกำแพงเพชรแต่เราเลี้ยวขวาครับวิ่งเส้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกจากนั้นนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าถนนสายหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จะเจอเส้นกพสี่ศูนย์สี่แปดจากเส้นกพสี่ศูนย์สี่แปดเนี่ยก็เหลืออีกประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็จะถึงน้ำตกคลองน้ำไหลนั่นนะครับ อัตราค่าเข้าชมนะครับผู้ใหญ่ก็สี่สิบบาทผมเสียแค่คนเดียวนะครับเพราะว่าภรรยาผมเขามีบัตรเบ่งอยู่ส่วนค่าเข้าของรถจักรยานยนต์นะครับก็คันละยี่สิบบาทแล้วก็มีค่ากางเต็นท์นะครับคนละสามสิบ สองคนก็หกสิบบาทครับ เรามาพูดเรื่องน้ำตกคลองน้ำไหลดีกว่านะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของอุทยานแห่งชาติคลองลานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้จักแต่น้ำตกคลองลานเนาะเพราะว่าน้ำตกคลองลานเนี่ยมันค่อนข้างสวยใหญ่สูงนะครับแล้วส่วนมากเนี่ยก็จะไม่มีคนรู้จักน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานเนี่ยแนะนำให้เราไปเที่ยววันนั้นผมก็มาเที่ยวครับที่คลองลานแล้วเขาก็แนะนำให้มาเที่ยวที่น้ำตกคลองน้ำไหลนะวันนั้นเราก็ชอบนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเงียบดีมันเป็นน้ำตกสายรองลงมาจากคลองลานนี่แหละเลยทำให้คนมาเที่ยวน้อยกว่านะครับ
เดี๋ยวดูก่อน ได้อยู่ เนี่ย
ดีนะ
สี่จี
ดีดี
ช่วงนี้นะครับก็ต้องเช็คสัญญาณมือถือหน่อยเพราะว่ามันต้องมีการติดต่อเรื่องร้านนะครับเกิดไม่มีสัญญาณมาเนี่ยที่ร้านติดต่อเราไม่ได้เนี่ยเด็กๆก็จะทำงานกันไม่ได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับที่นี่มีสัญญาณแค่ เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะครับ
ถ้ากลางก็ตรงแถวไหนดี
นี่
แถวนี้เลยนะ
เนี่ยมีที่นั่งตรงเนี้ยกลาง
ก็หาทำเลกางเต็นท์นะครับว่าเราจะกางกันที่ไหนดีหน้าน้ำตกดีไหมส่วนด้านข้างนะครับทางขวามือนี่ก็จะมีลำธารอยู่นะค่อนข้างสวยเลยส่วนกลางแจ้งเนี่ยเราไม่มั่นใจนะครับช่วงนี้ทับเราน่าจะเปื่อยละมันค่อนข้างน่าจะรั่วง่ายนะครับส่วนใกล้ต้นไม้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้าเพราะว่าถ้ามันมีพายุแรงๆมาเนี่ยกิ่งไม้อาจจะหล่นมาใส่เต็นท์เราได้ตอนที่เรานอนนะส่วนจุดนี้นะครับถ้าถัดไปตรงทางเดินหน่อยมันก็จะเลยต้นไม้ไปแต่ว่าเสียงดังครับส่วนตรงที่เป็นเหมือนลำธารเนี่ยมันก็ไม่น่าดีแล้วครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยผมว่ามันน่าจะมียุงนะ
น้ำเยอะจริง
สรุปเดินกันมาตั้งนานนะครับก็มาปักตรงใกล้ๆทางเข้านี่แหละเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีห้องน้ำนะมันก็สะดวกกับการที่เราไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำนะครับเพื่อนๆคงคิดนะครับเอ๊ะมานอนน้ำตกทำไมไม่ปักเต็นท์ใกล้ๆน้ำตกโอ้โหเสียงดังมากครับสงสัยคงไม่ได้นอน ยุงเยอะมาก ร้อนอ้าวด้วย เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะครับซื้อของกินเพราะว่าข้างบนเขาไม่มีเขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆก็ไม่อยากเดินไกลครับก็เลยกางตรงนี้ดมกลิ่นห้องน้ำหน่อย ตอนเราลงมาซื้อนะครับเราก็เลี้ยวผิดทางจริงๆแล้วเนี่ยมันตรงไปก็จะมีร้านนะแต่ว่าเราดันเลี้ยวขวานะครับทางเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะไปน้ำตกคลองลานแต่ทางตรงเนี่ยอีกนิดเดียวเองนะครับก็จะมีร้านค้าแล้วร้านค้านะมีนะครับแต่ร้านอาหารเนี่ยมันลำบากเลยตอนนี้เพราะว่ายังไงอ่ะเรามาเที่ยววันธรรมดาครับเขาไม่ได้เตรียมของไว้สั่งกะเพรามานะครับก็ทำให้เราไม่ได้ก็ได้แค่ข้าวไข่เจียวเอง ช่วงนี้นะครับเราก็ถือเป็นการทดลองไฟเลยดีกว่าเพราะว่าวันแรกเนี่ยที่เราขับมาเนี่ยไฟมันเอียงนะครับเพราะก่อนหน้านั้นสักสองวันเนี่ยผมให้พี่ชิวมาแก้เรื่องไฟรู้สึกว่าดีเลย์มันช็อตนะครับพี่ชิวก็เลยมาทำให้ก่อนออกเดินทางนะครับไฟชุดเนี่ยทนเลยนะเพียงแต่ว่าดีเลย์เนี่ยน้ำมันเข้าถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจก็ลองทักพี่ชิวไปดูนะครับอันนี้ก็เป็นเพจ Facebook ของแกนะครับตอนที่แกมาทำเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งไฟนะผมผมรีบร้อนเองแหละก็เลยไม่ให้แกตั้งผมจะไปตั้งเองวันที่ติดตั้งนะครับก็จะมีเรื่องไฟกระพริบแบบรัวๆด้วยนะที่ติดเพิ่มด้วยนะครับไฟชุดนี้นะครับก็ติดตั้งมาสองปีกว่าๆสามปีเนี่ยแหละไปค่อนข้างหลายทริปนะผมว่ามันทนเลยนะครับ เดี๋ยวจ่ายค่ากางเต็นท์ก่อน อดูวิว สวยเลย
นี้นะคะ
เคยไปคลองลานเคยไปแม่วง
ครับแต่ตั๋ว
ไปช่องเย็นไปหมดแล้ว
เอ่อวันวันนี้ไปมายังครับ
ยังค่ะ
โอเค
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามาวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราไปนู่น
พรุ่งนี้เราเราใช้ตั๋วตัวเนี้ยยื่นที่ของร้านเราสามารถเข้าได้
อืม
อ๋อ
ครับเราไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ
อืม
ก็คือเข้าไป
ช่วงนี้น้ำเยอะสิคลองลาน
ครับน้ำเยอะครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะรวม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
เดี๋ยว เซ็น
มื้อเย็นส้มตำ ข้าวไข่เจียว สั่งกะเพรา ไม่มี ไม่มีใบกะเพรา อืมก็เลยสั่งเป็นข้าวไข่เจียวเนี่ยแหละสองกล่อง แล้วก็ส้มตำ บรรยากาศนี่ มีแต่เสียงน้ำตกดังมาก ช่วงเย็นนี้โอ้โหยุงมาเป็นล้าน อากาศซะสุดๆเลย โดนตรงไหนข้อศอกใช่ไหม
ข้อศอกทั้งแขนเลยกัดแบบ
โอเค
สะบัดหน้าก็ไม่ยอมออก
อืม
กัดหน้าไม่ยอมออกเลย
แต่ตอนนี้เผาลงแล้ว เริ่มอากาศเย็น แต่ตอนที่กางเต็นท์นะโอ้โหร้อนอบอ้าว มันร้อนชื้นอะแล้วก็ไม่มีลม ยุงก็เลยเต็มเลยตอนนั้น ช่วงสองทุ่มเขาก็จะปิดไฟนะครับ เขาบอกว่ารบกวนสัตว์ป่า และนักท่องเที่ยวก็ได้พักผ่อนด้วย ดีเลยล่ะ คืนนี้สงสัยหนาวแน่ๆ ลมตอนนี้เย็นมาก เราก็นั่งทานข้าวกันนะครับ แล้วก็คุยเรื่องทั่วไป ส่วนใหญ่คุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะแต่คุยได้ทุกวันเลยนะครับ กับภรรยาของผมเนี่ย มันมีหลายๆเรื่องที่เราแก้ไขไม่ได้ แล้วก็มีหลายเรื่องที่จะต้องทำต่อไปว่าเราควรจะทำยังไงดี หลังจากนั้นครับเราก็เริ่มอาบน้ำเข้านอนโดยประมาณนะครับ ก็น่าจะสักห้าทุ่มกว่าๆ เพราะว่าเราไปชาร์จ power bank ก็รอให้ power bank มันเต็มนะครับ เราก็ไปรับคืนมาจากตรงจุดป้อมยามที่เราชำระค่ากางเต็นท์นะครับ ทางนี้ก็เป็นทางขึ้นน้ำตกนะครับ จะมีน้ำตกทั้งหมดเนี่ย น่าจะอยู่ที่เจ็ดชั้นนะ แต่เขาบอกว่า เล่นได้แค่ชั้นแรกนะครับ เพราะว่าชั้นที่สองกับชั้นที่สามเนี่ยน้ำค่อนข้างลึกนะ มันคงเป็นแอ่งลึกอะครับ เมื่อคืนนอน อื้อหือได้ยินแต่เสียงน้ำตก ตื่นมานึกว่าฝนตก บันไดสุดแค่นี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำตกอีก ลงดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชายเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะ ห้องน้ำหญิงด้วยนะ อืม ตอนนี้ก็ตอนเช้าพอดีเลย ห้องน้ำเนี่ยจะเป็น ผักบัวนะส่วนใหญ่ น้ำเมื่อคืนเนี่ยดีมาก อาบแล้วลื่น <laughs> ไม่ อาบดี ล้างสบู่ได้เกลี้ยงด้วย ไม่แบบ ล้างแล้วแบบเหนียวๆนะ มีชักโครกนะครับ ชักโครก ก็มีอ่างล้างหน้า กับอ่างล้างจาน ตรงนี้ก็มีห้องน้ำอีกนะครับ มีทั้งหมดนี่ห้องน้ำมีสามห้องเลยเอ้ยสามหลังเลย ตอนเช้านะครับเราก็จะทำกับข้าวกินกันที่มีก็คือเป็นมาม่ากับน่าจะเป็นไส้กรอกนี่แหละก็ให้คุณภรรยาเนี่ยช่วยถ่ายนะครับเพราะว่าผมต้องทำกับข้าวแผนของเราวันนี้นะครับเราก็จะรีบกินข้าวกันก่อนนะแล้วก็จะรีบออกเดินทาง เรียกว่ารีบไม่ได้สิเราก็จะออกโดยประมาณสักสิบเอ็ดโมงเนี่ยแหละแล้วก็จะไปที่น้ำตกคลองลานนะครับเพื่อไปดูน้ำว่ามันเยอะขนาดไหนนะเห็นเจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกว่ามันสวยมากช่วงนี้แล้วคนเนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวสี่วันเลยวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับน่าจะเยอะนะที่คลองลาน เป็นไงมาเรียอร่อยไหมรสนี้ กินไม่รู้เรื่อง
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
อะไร อร่อยไหมล่ะ
ก็ได้เส้นมันก็หนึบดี
อืม พอเก็บเต็นท์เสร็จนะครับเราก็อาบน้ำกันเรียบร้อยหลังจากนั้นครับผมก็มาเดินสำรวจก่อนนะครับว่าทำอะไรตกหล่นไว้หรือเปล่าเพราะช่วงหลังๆนะครับมีบ่อยกลับบ้านไปนะครับอุปกรณ์กลับไปเนี่ยมันไม่ครบ น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับเดิมทีเนี่ยมีชื่อน้ำตกปางควายนะฮะปางนี่ก็คือที่เป็นคำแปลนะครับเหมือนเป็นชุมชนเป็นที่อยู่เขาคาดว่านะครับน้ำตกเนี่ยอาจจะเป็น เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยมีพ่อค้าขายควายเนี่ยมารวมตัวกันอยู่มากนะฮะก็เลยเรียกน้ำตกปางควายเราออกจากคลองน้ำไหลนะครับช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีสิบห้าเนี่ยแหละเพื่อจะไปอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับไปดูน้ำตกคลองลานเส้นทางเนี่ยก็ไม่ไกลครับก็โดยประมาณสิบหกกิโลใช้เวลาก็ประมาณยี่สิบนาทีเท่านั้นเองนะฮะ
จากความไหลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เชิญครับ
ครับ วันนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะครับวันที่เรามาครั้งนั้นเนี่ยที่มาปักเต็นท์ที่คลองลานเนี่ยเยอะมากๆครับโอ้โหแบบไม่มีที่จอดรถอ่ะว่าง่ายๆพอมาถึงนะครับที่จอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเต็มเลยนะผมก็มาขอจอดเขาตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเราจะเข้าไปถ่ายแป๊บเดียวแล้วเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะฮะ เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับว่ามันเป็นไงมั่งจากเดิมหรือเปล่าเปลี่ยนจากเดิมหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่าปีนี้น้ำมันเยอะนะ มี รู้สึกกับช่วงเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยเขา เหมือนกับ เตือนนักท่องเที่ยวเลยล่ะ ถ่ายในกล้องยังไงก็ไม่สวยเท่าตาเห็นจริงๆเลย ไปนี่เหมือนฝนตกเลยฮะเป็นละอองยิบ น้ำเยอะมาก สุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจรักชอบพอเรา รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอขอบคุณจากใจครับจากวัยรุ่นหนีเที่ยว